อืมข้าวเที่ยงยังไม่ได้สั่งเลย
มาค่ะทุกคน ใครรอเสื้อยืดแขนยาวป้ายเหลืองป้ายนี้นะคะ
หมดแล้วมั้ง
มาแล้วมาแล้วลงแล้วพี่หลังจากที่ของหมดไปนานมากนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ราคาเดิมเอาไป สองพันเก้าร้อย บาท รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิม ลูกใหม่ไม่รวมค่าส่งเหมือนเดิมนะจ๊ะ สีแดงแรงฤทธิ์เกรด A นะลูกค้าลืมบอก เกรด A นะ จัดให้ในราคานี้แหละ ใครไม่เอานะ ไม่ทันเขาอีก มาแค่สิบลูกรอบที่แล้วก็ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ สีสดผ้าสะอาดไซส์หล่อนะคะ สกรีนหล่อๆเลยนี่เดี๋ยวช่วยดู งานใหม่นะ งานสะอาด อุ้ยชอบจังเลยอ่ะ มัดย้อม ช่วงนี้พี่พี่เจอมัดย้อมไม่ค่อยได้ พี่มัดย้อมสีเขาแบบสวยจริงนะ ช่วงนี้มีแต่ของราคาโปรถูกๆมาให้ ใครจะเอาก็รีบเอาเลย มัดย้อมเว้ย ใครชอบมัดย้อมสวยๆ ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลยนะ โอ้โหชอบจริงมัดย้อมสด ลูกค้าวันนี้ส่งของอยู่นะ วันนี้ส่งนะ แต่ว่าพรุ่งนี้หยุดนะ หน้าร้านก็หยุดนะพรุ่งนี้ ป้ายเหลืองนะคะ ป้ายนี้นะ มาลงใหม่แล้วนะคะ ของขาดไปนานมากเลยพี่ เนี่ยเห็นไหม สีสดๆ อันนี้แค่เลอะฝุ่นเองนะ สีสดๆ สกรีนแน่นๆนะคะ นี่ ผ้าสวยๆเลย โอ้โห สีสดจริง คอแน่นมาก เนี่ย สกรีนยังแน่นอยู่เลยนะคะ นี่เห็นไหม ผ้าสวยสด อุ้ย มัดย้อม สองพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ ใครชอบสีมัดย้อมนี่มีสีแบบหวานมากนะคะ สวยๆ มีแขนต่อด้วยนะ ป้ายนี้มีแขนต่อด้วยนะคะ โอนาวีสวยอ่ะ จริงรอบที่แล้วอ่ะพี่หนูขายหมดเกลี้ยงเลยนะ แล้วลูกค้าก็ยังถามหาอยู่นะคะ เนี่ยของลงใหม่แล้ว สีดำนี่หล่อจัง ดำสนิทนะคะ ไซส์กำลังดีนะคะ ผ้าไม่หนามากนะ ป้ายนี้นะคะ อุ้ย เห็นไหมโอ้โหสีเหลืองสดมาก ไซส์รวมนะคะ ไซส์กำลังขายเลย ไนท์ค่ะ ตัวนี้ไนท์ ผ้าบางๆตัวนี้ สองพันเก้าร้อยพอ ได้เกรด A เลยจ้า สกรีนแน่นดีมากเลยนะพี่ สกรีนแน่นๆเลยนะ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ใครจะเอาเสื้อยืดแขนยาวไปขายนะ ใครอยากได้ผ้าใหม่ๆ สะอาดสะอาดเนี่ยแนะนำเลยพี่ แนะนำเลย อุ๊ย <laughs> อันนี้เป็นแบบสไปซ์ ได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวบวกลบเลยนะ สี่สิบห้า กิโลนะคะ อุ้ยเท่อะ งานเกรด A สะอาดสะอาดใหม่ๆ ขายง่ายๆเลยพี่ต้นทุนถูกๆ ต้นทุนสิบกว่าบาท บางตัวเป็นผ้ากีฬาบางๆ ใส่ทำงานทำไร่ทำสวนใส่เที่ยวใส่ได้หมดเลยนะคะ เสื้อยืดคอกลมแขนยาว ยู เอส นะ ขายได้ทั้งปีนะคะลูกค้า แก๊ส แก๊สมังเหรอ แก๊สมังกี้ แก๊สมังกี้นะครับ หล่อๆเลยครับ โอ้มันติดผ้ากีฬามาด้วย เสื้อทีมนะตัวนี้ เสื้อทีม พละไซส์เลยนะคะ S M L X L นะ สีสดค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกลัว ถ้าใครกลัวแบบ อุ้ย อยาก ถ้าใครบอกว่าอยากได้สีสดสดสะอาดสะอาดเนี่ยเอาได้เลย จัดโปรให้หมดเลยตอนเนี้ย เรทแบบเรทสามพันบวกนะ
นะ
แต่ลดเหลือสองพันเก้าหมดเลย
เรื่อง
เดี๋ยวมาให้พี่นะ ใครรับพิมพ์มาเลยนะ เห็นไหมพี่ เป็นมือสองนะ แต่ยังสีสดสภาพดีอยู่เลยนะคะ นี่ มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู น้องเหมียว โอ้ลมแรงมากเลยเห็นไหม อันนี้เป็นเนื้อกีฬานะ บางตัวเป็นเนื้อกีฬานะคะ ป้ายนี้เขาจะติดเนื้อกีฬาบ้างนะคะ เห็นไหม อันน้องอันนะตัวนี้ เนี่ยมีแขนต่อด้วย แขนต่อ แขนสามส่วนหล่อๆนะครับ ป้ายนี้คือแบบ น้องโปนะครับ น้องโป สีพื้นอย่างเงี้ยก็สวยนะ ลูกค้า สีพื้นนี้ก็ใส่สวยนะคะ นี่ อุ้ยแขนต่อสีฟ้าสวยจังเลย เนื้อกีฬาบางๆก็มีครับ แต่ว่าบางป้ายมันจะไม่ติดนะ เนื้อกีฬา แต่ป้ายเนี้ยติด ใครชอบก็จัดได้เลยค่ะ นี่แขนต่อแขนสามส่วนก็จะมีนะคะ มีในกระสอบนะคะ นี่ สกรีนฟอนต์นะคะ เห็นไหม แขนต่อแขนสามส่วนมีจ้ะ ใครรับรีวิวพิมพ์นะได้ทุกตัว ส่งฟรีลูกรีวิวลูกใหม่ไม่รวมส่งนะครับ โอ้โหตัวนี้เท่จัง แขนต่อมาแบบเนี้ย
เป็น
เออ สวย คัดแยกทำราคาได้เลยลูกค้าตัวไหนสวยๆนะคะ นี่ กีฬงกีฬานะคะ คัดแยกทำกำไรได้เลย จริงมันขายได้ทั้งลูกนะ อยู่ที่ว่าตัวไหนขายได้แพง ตัวไหนขายได้ไม่แพงนะคะ เฮ้ย โซนิก โซนิก สตาร์วอล แขนต่อครับ สวยนะ ลูกค้าออกสวยนะ อือหือ บิ๊กโลโก้ครับ นี่ไนท์ครับ เห็นไหม เนี่ยบางตัวสกรีนก็สกรีนสวยๆ สกรีนแน่นๆเลยค่ะ ดาร์กอีกแล้ว
อืม อืม
อืม ใครรับนะคะ แจ้งมานะ ใครจะสั่งก็สั่งได้เลยนะคะ สวยจังเลย เห็นไหมลูกค้า งานสวยค่ะ งานขายง่ายมากเลย ต้นทุนแค่สิบกว่าบาทนะคะ ขายยังไงก็กำไรจ้า โอ้ยมาอีกแล้ว บิ๊กโลโก้ มินิโลโก้ ใครนะคะ จะสั่งของสั่งได้เลยนะพี่นะ มาอีกแล้วนะ ถูกๆเลยจ้ะ ขายถูกๆได้เลย ถ้าเอาไปขายกันแบบสบายๆได้เลยนะ ต้นทุนต่ำกำไรดีนะคะ เสื้อรุ่นนี้แล้วก็ขายได้ทั้งปีด้วย ลงตลาดนัดก็ได้นะคะ ขายออนไลน์ก็ได้ ได้หมด เหมือนมาที่บ้านเลยนะ เอ็น เอฟ แอล ค่ะ สวยๆเลยค่ะ เอ็น เอฟ แอล สีม่วง สกรีนแขนด้วย อุ้ย สวยเด้ เนี่ย โอ้งานไม้ค่ะ เห็นไหม ออกสวยนะ แล้วราคาดีด้วย แขนยาว แขนสั้นก็มีนะ ใครเอาเสื้อยืดแขนสั้นที่ร้านก็มีนะคะ มีใครคอมเมนต์ไหม ลูกค้า มันคอมเมนต์มันไม่ขึ้นหรือว่าไม่มีใครคอมเมนต์เลยอะใครอยู่ฝากคอมเมนต์ให้หน่อย พี่เจนเอาขึ้นพี่เจนเข้าไปดูให้หนูหน่อยว่าหน้าเครื่องคอมเมนต์อะไรไม่ไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยอะ ใคร ว่างๆกดหนึ่งกดอะไรมาให้ก็ได้พี่หนูจะดูว่าคอมเมนต์มันขึ้นไหมไม่มีคอมเมนต์อะไรเลย บางทีก็ไม่ขึ้นนะ บางทีลูกค้าคอมเมนต์จนลูกค้าโมโห <laughs> ว่าไม่อ่าน บางทีมันไม่ขึ้นนะพี่นะ คอมเมนต์ไม่มา ฟักทองครับผม อ๋อเออขึ้นอยู่แสดงว่า
ขึ้นเลขหนึ่งตัวเดียว
อ๋อโอเคโอเคไม่คอมเมนต์ขึ้นก็โอเคละ นึกว่าไม่ขึ้นไงบางทีลูกค้าคอมเมนต์มาตั้งเยอะอ่ะบอกไม่อ่านเลย เอ๊ใคร ใครจะเอาก็ทักนะลูกค้านะขอบคุณค่ะพี่ใจดีจังเลยคอมเมนต์ให้ด้วย อุ้ยงานดีๆแบบนี้ หายากนะ ราคานี้นะคะพี่ แล้วก็ได้งานแบบนี้เลย ใครรับก็จัดได้เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ สภาพดีๆ อุ้ยแขนต่อเยอะนะเนี่ย ใครชอบรับได้เลยนะจ๊ะ ใครชอบรับได้เลย เนี่ย ใหม่ๆ สกรีนแน่นๆ ป้ายยังห้อยอยู่เลย สีสดๆนะคะ ขายง่ายขายดีเลยแหละคุณพี่ ยืดแขนยาวเนี่ย ได้เยอะมากเลยนะคะ ลูกนึงได้แบบ สี่สิบห้ากิโลประมาณ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ เลยนะ ป้ายเนี้ย ผ้าเขาจะไม่ได้หนามากนะคะ เขาจะติดผ้าบางๆมาด้วย จำนวนตัวจะได้เยอะ มาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วเนี่ย อุ้ย เนี่ยผ้าบางๆติดผ้าบางๆสวยๆ ใครรับพิมพ์มาเลยนะลูกค้านะ เดี๋ยวส่งของให้เลยวันนี้เลยนะ ขนส่งจะหยุดยาวแล้วนี่ อาเจติกหล่อๆเลยตัวนี้ วัยรุ่นอเมริกานะครับ ใหม่ๆเลยอะ ใหม่จริง ผู้หญิงก็ใส่ได้นะ ลูกค้า ผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้นะ เนี่ยเห็นไหม สวยนะ ใครรับนะคะ จัดไปได้เลย ขายได้เกือบทุกตัวแหละพี่ จริง งานเนี้ย แขนต่อมาอีกแล้วจ้า แขนต่อก็เยอะอยู่นะ งานพื้นงานสกรีนรวมนะจ๊ะ สวย แป๊ดเลย ใครจะสั่งของทักได้เลยนะคะ ทักข้อความหาน้องแอดมินได้เลยนะ สีแดงนี้ก็สวยพี่สกรีนฟอนต์สวยๆเลยเห็นไหม งานติดป้ายห้อยเยอะเลย สกรีนนะคะ โอ้นี่สกรีนหล่อๆเลย เห็นไหม จริง ขายขายได้สบายๆเลยพี่ งานขายเลยแหละ ไม่ได้แบบเป็นงานที่แบบคัดทิ้งเยอะหรืออะไรนะ งานเนี้ย ขายได้เลยหัวผ้าขายตัวละร้อย
ไม่ใช่จริง
อืม แปดสิบร้อยหนึ่งหัวผ้านะคะ หางผ้า สามตัวร้อยยังได้เลยพี่ ต้นทุนสิบกว่าบาท ขายยี่สิบบาทก็ได้นะ ตัวแบบเหลือๆ <laughs> กำไรตั้งแต่หัวผ้าแล้วจ้า
ไม่ถูก
อืมเนาะสวยเนาะ เท่ดีอะ
อืม
ตัวนี้เก๋อะ เคยเห็นเลยอะ ตัวนี้ไม่เคยเจอเลย สวยอะ เท่มากเลย เหมือนเป็นคล้ายๆจะเป็นมัดย้อมก็ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่มันมันเขาทำเอง
เนาะ เออสวยอะ
ย้อมเอง ย้อมแต่งเอง
เท่อะ
เป็นมัดย้อมย้อมแต่ง
อืม ใครรับได้เลยนะ ลูกค้านะ คุ้มๆอยู่แล้วค่ะ เนี่ยแขนต่อมาอีกแล้ว ลงทุน สองพันเก้าร้อย เปิดร้านได้เลยพี่ เต็มร้านเลยนะเนี่ย แขวนเต็มราวได้เลยนะ กระสอบหนึ่งเนี่ย ถือว่าลงทุนน้อยมากเลยนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะ
ไอเหมียวไปดูเลยลูกนกตก เนี่ย
อุ้ย สแวัก สแวัก สา
เหมียวก็ไปดูสิ
สแวักสแวัก
อะไร ลูกนกตกไปดูเร็วๆดู
ไปดูซิ มีจริงหรือเปล่า
对不对？你可以加一个。
อันนี้ก็เท่นะ
เหมียวดู
อุ้ย สวยอ่ะ มีจริง
มีไง
เออ
ใช่ที่นี่
ทำไงอ่ะทีเนี้ย โอ้ยเนี่ย สีสวยๆค่ะ ลูกค้าสกรีนน่ารักน่ารักก็มีนะคะ
พอแล้ว
ได้ท่อนหนึ่งอะ
ฮะ
ได้ท่อนหนึ่ง
ชอบมึง
ได้ทอดหนึ่ง จ้ะน้อง
อืม
โอ้สีสดดีจริงๆ ใครอยากได้อะไรนะคะลูกค้า ทักมาได้เลยนะโอ้โหเนี่ยสวยนะเห็นไหม นี่ยังไม่ได้เอาไปซักรีดทำอะไรเลยนะคะนี่คือออกจากกระสอบมาเลย บางคนเอาไปซักเอาไปรีดนี่สวยขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ นี่ สกรีนฟอนต์เท่ๆครับ ผ้าสะอาดจริงๆนะคะ กล้าโชว์ให้ดูทั้งรูปอ่ะพี่ อุ้ย นี่ก็สวยนะ ยู เค ใส่ตกปลาพี่สายตกปลาตัวนี้ แขนต่อ สกรีนหลังค่ะ เนื้อกีฬาบางๆค่ะ
สวยสวย
อืมเนี่ยแขนต่อสวยๆพี่ แขนต่อยังหมดเลยเห็นปะ
ฝั่งที่มี
ใครรับแจ้งมานะลูกค้านะ
ไม่ผ่านอยู่
กีฬา แขนต่อยังอยู่เลยเนี่ยลูกค้า แขนต่อนี้คัดเป็นหัวผ้าได้นะเพราะว่าขายได้ราคานะคะเพราะบางคนอ่ะขายแขนต่อดีมากนะคะมีลูกค้าคนนึง ทักมาบอก อยากได้แขนต่อเยอะๆวัยรุ่นถามหาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เพชร หมูกรอบไข่ดาว
วัยรุ่นชอบนะคะ รับได้เลยนะ
เธอว่าเฉยอยู่ไหม
ใส่ได้ทั้งปีค่ะใส่ได้ทุกวันเลยนะ บางคนเอาไปใส่ทำงานพี่ ใส่ทำงานทำไร่ทำสวนบ้างอะไรบ้างนะเป็นแขนยาวนะคะ อุ้ย
อืมสวยอ่ะ
หล่อๆเลยครับ
โอ้ มันสวยเลย
แขนต่อหล่อๆเท่ๆเลยครับ อุ้ย ลักบี้เหรอเขาเรียกลักบี้ปะ
อืม
พี่ใครจะให้ดูได้ทั้งลูกขนาดนั้น <laughs> แขนต่อครับ
สวย
อืมเนี่ยแขนต่อ
ดูนี่มันเลย อืมสวย
อืม แขนต่อสวยๆอย่างนั้นเลย
โอเค
<laughs> เขียว เขียวสะท้อนแสงเลยตัวนี้ เนี่ยเห็นไหม ที่ เท่ๆหล่อๆกีฬาค่ะตัวนี้ กีฬาครับ อืม กีฬา เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าขายงานขายจริงๆเนี่ย ใครสั่งนะคะ ทักมาได้เลยลูกค้าลงใหม่แล้วนะ นี่รอของมาตั้งนานนะเนี่ย กว่าของจะเข้านะคะ
ไม่เป็นไร ไวไว
ใครอยากได้แบบ ป้ายเหลืองแบบนี้นะคะ กีฬา โอ้ติดผ้ากีฬานะลูกค้านะ ติดผ้ากีฬา
หาเศษ สี่สอง
อะไร สกรีนหน้าหลังนะคะ บางตัวสกรีนหน้าหลังเลย โอ้ยลายทางหล่อจัง มีทุกไซส์เลยลูกค้า ตั้งแต่ S M L เอ็กซ์ แอล บางตัวก็ สอง เอ็กซ์ แอล บ้างนะคะ
ใส่ทหาร
อะไรอ่ะ
ที่ไหนทหาร
นี่ไงอ่า มา เดี๋ยวจะพามาแคปนะแป๊บนึง ใจรับนะคะ ได้ทุกตัวกระสอบรีวิวนะคะ แต่ที่มาสอบใหม่ก็ได้นะ ง่วงเลย ไม่เห็นจะรอ ต้องกีฬา รอ หนึ่งแล้ว โอ้งาน เออเออ เออ
ใช่ปะ หรอ เยอะ
ชอบตัวนี้ ใครรับแคปมานะลูกค้านะ สอบรีวิวได้คนเดียวกระสอบใหม่ได้หลายคนนะคะ ยังไม่ทัน ก่อนเลยนะ กินกัน โอ้โหอ่ะพี่ใครจะรับกระสอบรีวิวมาจ้ะ อยากจับเข้ากันนะ <laughs> สีดีจริง ใครเอากระสอบนี้ได้ทุกตัว สองพันเก้าร้อย รีวิวส่งฟรีแคปเลยจ้า